สวัสดีค่ะ หัวข้อ Sports Leader Qualities นะคะ อันถัดมานะคะ เราจะพูดถึง enthusiasm นะคะคำนี้นะคะ enthusiasm หมายถึงความกระตือรือร้นนั่นเองนะคะ ความกระตือรือร้นที่อยากจะทำให้การแข่งขันมีชัยชนะนะ หรือว่าการปลุกใจทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถที่จะแบบมีความรู้สึกตื่นเต้นสนุกสนานอะไรประมาณนี้นะคะ เขาบอกว่า good leaders นะคะ must be able to combine innovative ways of delivering sports and physical activity sessions with นะผู้นำที่ดีนะคะ good leaders ก็คือผู้นำในเชิงกีฬาเนี่ยแหละเนาะก็จะต้องสามารถที่จะ combine combine แปลว่ารวมหรือว่าผนวกหรือผสมก็ได้นะคะ เอามารวมกันพูดง่ายๆ combine innovative ways innovative ก็คือแบบวิธีการใหม่ๆนะคะ สามารถนำเอาวิธีการใหม่ๆที่น่าสนใจนะ ในการที่จะ delivering sports ก็คือการนำเสนอหรือว่าการสอนนะคะ การเทรนนั่นเองนะคะกิจกรรมทางด้านกีฬาเนี่ยด้วยสิ่งที่สำคัญดังต่อไปนี้นะคะ ด้วยการมี knowledge แน่นอนต้องมีความรู้ใช่ไหมคะ ความรู้เนี่ยจะต้องพัฒนาอยู่เรื่อยๆ มีความรู้ใหม่ๆ ก็สามารถเอามาใช้ในการฝึกซ้อมใช่ไหมคะต้องมี effective communication นะ ก็คือมีการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ มี leadership skills ก็คือมีภาวะผู้นำนะคะ สามารถที่จะตัดสินใจได้นะคะ มีความวิจารณญาณอะไรอย่างนี้นี่คือภาวะผู้นำนะคะ แล้วก็สุดท้ายคือ high levels of enthusiasm ก็คือมีความกระตือรือร้นในระดับที่สูงมากๆเลยนะคะ ผู้นำเนี่ยนะคะจะเหนื่อยจะท้อจะอะไรยังไงก็ตามเนี่ย แต่จะต้องทำให้คนที่อยู่ในทีมนะคะ ผู้ตามเนี่ยสามารถเห็นได้ว่าผู้นำเนี่ยนะมีความกระตือรือร้นไม่ยอมแพ้ มีจิตวิญญาณของนักสู้อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือคุณสมบัติด้านความกระตือรือร้นหรือ enthusiasm ค่ะ